แก้ว
ไม่
กระดกเลย
กระดกมันลงคอ
รอดู
หมดนี่ 1,000 นะครับ
โอ้ล่าสุดเก็บตังค์อีกแล้ว
พี่เก่ง น้ำเปล่า น้ำเปล่า
ไม่ต้องเลย น้ำเปล่ามา
พี่มด
หมดเอาน้ำเปล่ามาแก้วหนึ่ง
ไม่นะไม่กินเหล้าอื่นจริงเปล่าขวดหนึ่ง
โอเค ท่านเอกกินไหม
ใช่กินแป๊กกินลีกิน แสง
หมดนี่ 1,000 หมดนี่ 1,000
เอาเริ่มจับตอนหมดเวลาหมดไง
เรา stop ก่อน stop ก่อน
พี่เกด
แล้วถ่ายมา
เกดดูผัวด้วย ดูมองมองมองหน้าตา
เบนขอโทษว่ะ
One two three
เบน ขอโทษ
อ่ะอ่ะ
เฮ้ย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 
เออเออเออ
โบนัสมึงไม่ต้องออกใครหรอกเอากูเนี่ย
หมดนี่ 1,000 หมดนี่ 1,000
เฮ้ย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 
เออ ว้า
โอ้ยผสมหน่อย ไม่หมดนี่1,000นี่ครึ่งชั่วโมงกลับมาเนี่ยต้องปกตินะ เบนซ์ก็สุดว่ะ 1,000แลกได้เหรอ
เผื่อหัวหน้า
เอา
หมดนี่ 1,000 หมดนี่ 1,000
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่
อย่า
ไม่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 
เรียบร้อยนะพุ่งเลยนะ
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
ถ้าพรุ่งนี้คือจบนะ
พี่ตกลงพี่เข้าข้างหัวหน้าลูกน้องพี่ไป
นั่งไกลๆเลยนะ
ไม่ถ้าเกิดเทใส่แก้วกินง่าย ถ้า
ที่ผ่านไปครับผม
กินขวดอะยากเพราะมันเป็นลูกกิ้ง
One two three มึงเรื่องหัวมัน
ไม่ถ้าเกิดไปซื้อเหล้ากลับมาแล้ว
อ่ะหมด เหลือแล้วจะเบื่อ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ปิดขวดก่อน ไม่เราดูครึ่งชั่วโมง
ไม่ไหนก็หมด
มันเป็นกฎ ไม่มันเป็นกฎ ภายในครึ่งชั่วโมงถ้าเกิดไม่มีอะไรเอาไปเลยพันหนึ่ง
1 นาที 29 วิ
แต่ถ้าเกิดภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาถ้ายังไม่อ้วกอ่ะ เอาไปเลย1,000
เป็นคนแจกหนักอยู่เหมือนกันถ้าเกิดทำได้นะ
พี่อยาก
ดูนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ดูดี 4:43 เดี๋ยวเราไปซื้อเหล้า
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร29อะไร29
ไม่
1 นาที 29 วิ1
สี่ทุ่มสี่สิบสาม
นาที 29 วิ
ไม่หมายถึงว่าหลังจากกินเสร็จเข้าใจปะ
เดี๋ยวต้องถ่าย
ดูตอนเนี้ยอ่ะลดให้40เนี่ย สี่ทุ่มสี่สิบ หลังจาก สี่ทุ่มสี่สิบ
ไม่ละ
สี่ทุ่มสี่สิบ รับเงินไปเลย 1,000 บาท
เอาไปเลย
เดินไป
ถ้าเกิดไม่ปกติเอา 1,000คืนมา
กี่โมง
ถ้า 4 ทุ่มครึ่ง
เอากี่โมง เอากี่โมง
โอ้ยบ้านนี้สี่ทุ่มแล้ว
นี่มัน 4:45
ก็ สี่ทุ่มไง
ว่า5 ทุ่มครึ่งอ่ะ
สี่ทุ่ม40กว่าแล้ว
ห้าทุ่มครึ่งมันก็เกินดิ
5 ทุ่มครึ่งที่เหรอเขาไม่อ้วก
ห้าทุ่มสิบห้า
เอานะ
ไปซื้อเหล้ากลับมาไปซื้อเหล้ากลับมา
ไอ้ ไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณขี่รถเร็ว ตอนเนี้ย
ห้าทุ่มสิบห้า
สี่ทุ่ม45ใช่ไหม
เออ45 ไปห้าทุ่มก็ 15
ตัด เวลาให้สี่ทุ่ม40แล้วบวกไปอีก30
ก็เป็น 5 ทุ่ม
ก็ห้าทุ่ม 10
10 5 ทุ่ม 10
ไม่เมาว่ะ
ถ้าไม่อ้วก ว่า
รู้จักน้อยไปแล้ว
ห้าทุ่ม 10นะ
อันนี้เข้าของเรา
โอเคนะครับเป็นไงครับ สบายบือ
เหรอ
สบายบือเกาตูดอีกสบายบือ
มึงโชคดีนะ
ห้ามช่วยลูกน้องอ่ะ
พี่